ต้องบอกเลยยินดียินดียินดี คนที่เกิดในวันเสาร์ที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่กรี๊ดดังๆเตรียมกรี๊ดดังๆ หนึ่งถึงเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสมีโชคดีมีโชคลาภมีส้มหล่นนะ สัปดาห์นี้ต้องบอกเลยดวงชะตาดีมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์ หรือมีโชคลาภมีส้มหล่นเกิดขึ้นในดวงชะตาชีวิตของคุณค่ะดวงเปิดฟ้าเปิดเจิดจรัสเหลือเกินนาทีนี้ ดูเหมือนกับว่าพลังงานดีๆเข้าสู่กระแสชีวิตของคุณแล้ว พลังบุญเข้าสู่กระแสชีวิตของคุณแล้วการงานธุรกิจต้องบอกเลยฟ้าเปิดดวงเปิดหยิบจับอะไรประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายราบรื่นรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ร่ำรวยเออ การเงินการทองต้องบอกเลยช่วงนี้อิ่มหนำสำราญมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเฟือเหลือเก็บเหลือทำบุญเหลือทำทานมีโอกาสได้โชคลาภมีโอกาสมีโชคดี ส่วนในเรื่องของการเรียนต้องบอกเลยภาคเพียรเถิดจะเกิดผลมีโอกาสประสบความสำเร็จเรียนจบสอบผ่านสอบได้นะ ทุกทุกคนเนอะมีโอกาสจะสุขล้นในสัปดาห์นี้ ส่วนในเรื่องของ ความรักเนอะต้องบอกเลย ดูเหมือนว่าสัปดาห์นี้อาจจะมีโชคดีมีโอกาสว่าจะมีคนมาชอบมากกว่าหนึ่งคนนะเสน่ห์แรงเสน่หามาแรงมีโอกาสว่าสัปดาห์นี้จะมีคนมารุมมาตุ้มรุมรักคุณมีคนแอบชอบแน่นอนไม่ว่าคุณจะโสดสถานะไม่ชัดเจนมีคนคุยหรือมีแฟนแล้วแต่ต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้ไม่แคล้วมีคนแอบชอบเพิ่มจะแม่จ๋า เสน่ห์แรงเสน่ห์ดีเสน่ห์เย้ายวนใจเออทำให้ใครๆก็หลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณเออต้องบอกเลยสัปดาห์นี้เสน่ห์แรงบุญแรงดวงดีบุญดีมีโอกาสมีโชคดีมีโอกาสมีโชคลาภมีโอกาสจะมีคนมาสารภาพรักกับคุณค่ะเออ ใครแล้วเขานายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ